นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับจะพาเดินลงมาดู จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับที่พาเดินลงมาดู อันนี้จะเป็น ทางด้านสะพานแพนะครับที่พาลงมาดู ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับชื่อว่า บึงกระดิ่งนะครับของนครสวรรค์นะครับ นี่ก็เป็น ทางด้านหน้านะครับ บึงกระดิ่ง นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปชมทางด้านในกันครับ ด้านในบึงกระดิ่ง นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่งอยู่ด้วยนะครับตรงนั้น ก๋วยเตี๋ยวโหน่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่ง ตรงนี้ก็เป็น นี่ครับตรงนี้ก็เป็นที่ชมบึง ตรงด้านหน้าจะเป็นแพลูกบวบนะครับให้เราเดินไปได้นะครับนู่นเลย ถึงนู่นเลย นี่นะครับ หน้า สถานที่กว้างขวางครับ อยู่ติดกับริมถนนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับจะพาเดินลงมาดู จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับที่พาเดินลงมาดู อันนี้จะเป็น ทางด้านสะพานแพนะครับที่พาลงมาดู ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับจะมีเสื้อชูชีพให้เช่าด้วยนะครับ แล้วก็มีเรือให้พายนะครับมี จักรยานน้ำนะครับด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่งด้วยนะครับ มีห้องน้ำนะครับในตัวตรงนี้นะครับแหล่งที่เที่ยว ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ แวะมาเที่ยวนะครับ